I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about.
ค่ะวันนี้ยามาสอนลายน้ำด้วยแอป linecamera นะคะคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกคำว่า Paint นะคะ ที่เป็นภูกันนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็เลือกพื้นหลังสีดำนะคะ เพื่อเวลาตัดมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะ กดต่อไปค่ะ แล้วก็กดรูปกรรไกรนะคะ กดปุ่มบวกนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการจะตกแต่งนะคะ แต่ต้องทำการไดคัตมาแล้วนะคะ ให้เป็นรูป PNG นะคะ ยาก็ได้มาแล้วนะคะ กดเลือกค่ะ กดต่อไปค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็ยาก็มาปรับให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ให้มันพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกกดปุ่มกรรไกรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดปุ่มบวกค่ะ จะเอาสายรุ้งนี้นะคะ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะคะ เลือกต่อไปค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ เราก็มาขยายให้มันพอดีนะคะ ขยายใหญ่ อย่าต้องการให้รูปของยาอยู่ด้านหน้า เราก็แตะที่รูปหนึ่งครั้งนะคะ โอเค สายรุ้งมันยังไม่พอดี ยาก็ปรับให้ใหญ่นะคะ ปรับให้ใหญ่มันแบบพอดีนะคะ โอเค มันยังไม่ได้นะคะ ขยายใหญ่อีกนิดนะคะ แล้วก็แตะที่รูปยาอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่ข้างหน้าของสายรุ้งนะคะ โอเค เสร็จแล้วยาก็จะเอารูปที่ว่ายาได้ทำการไดคัตไว้แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ ยาก็เลือกนะคะ มาตกแต่งให้มันพอเหมาะนะคะ ให้มันสวยงาม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ใหญ่เล็กตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราก็ตกแต่งไปเลยรูปที่ยาเลื่อนดูอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปที่ว่ายาเคยตกแต่งแล้วนะคะ มันก็จะทำการเซฟให้เราอัตโนมัตินะคะ ในแอปเลยนะคะ โอเค กดกรรไกรอีกครั้ง แล้วก็กดปุ่มบวก ยาจะเลือก LINE แอดนะคะ เราก็กดเลือกต่อไป แล้วก็เสร็จสิ้นเหมือนเดิมนะเลยนะคะ ก็ปรับให้เล็กลงให้พอเหมาะนะคะเสร็จแล้วยาก็เลือกกรรไกรกดปุ่มบวกเหมือนเดิมนะคะ ยาก็จะไปเลือกชื่อเฟซนะคะ ชื่อร้านเฟซนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จะเฟซนะคะ แต่ต้องไดคัตแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จสิ้น เราก็ปรับแต่งให้มันพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดที่ตัว T ค่ะ กดปุ่มข้อความค่ะ เราก็เขียนข้อความของเราเลยนะคะ @y111 ยาสมมุติขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลยนะคะ ที่เราต้องการจะใส่เข้าไปนะคะ ฟอนต์ในนี้ฟรีเลยนะคะ เราก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยนะคะ โอเค ยาได้มาแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนสีของตัวอักษรได้เลยนะคะ ยาก็จะเลือกสีแดงนะคะ แล้วก็กดคำว่าขอบ เอาเป็นสีขาวนะคะ ปรับให้ใหญ่ได้เลยนะคะ ขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ขยายให้มันพอดีนะคะ เสร็จแล้วยาก็กดเหมือนเดิมค่ะ ปุ่มข้อความเหมือนเดิม เรายาจะเขียนเป็นชื่อยาย่านะคะ ปีกขายออนไลน์ ขายไม่เอาดีกว่าค่ะ จะเขียนว่าขายเครื่องสำอาง เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะคะ ยาจะเขียนว่าเครื่องสำอางขายปลีกส่ง โอเค เสร็จ เราก็เลือกฟอนต์เหมือนเดิมนะคะ อย่าเอาฟอนต์นี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ปรับขอบอะไรให้เรียบร้อย ปรับขนาดของตัวอักษรให้พอดีนะคะ ปรับให้พอดี โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเซฟด้านล่างเลยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเข้าแอป Eraser นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เลือกด้านบนนะคะ แล้วก็เลือกรูปที่เราทำเมื่อกี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ กดคำว่า Done ค่ะ แล้วก็เลือกแบบ auto นะคะ กดคลิกแบบ auto มันก็จะลบแบบอัตโนมัติเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นว่ารูปนี้นะคะ ลายน้ำนี้ยังไม่สวยนะคะ ยาก็ทำการลบนะคะ ลบขอบข้างๆนะคะ เลือกปุ่มยางลบนะคะ เราก็ลบไปเพื่อที่จะให้ลายน้ำมันสวยขึ้นนะคะ มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่นะคะ เราก็ทำการซูมนะคะ เพราะมันไดคัทลบไม่สวยนะคะ เราก็ลบขอบๆไปเลยนะคะ ให้มันสวยขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า Done ค่ะ แล้วก็ปรับขอบนะคะ เพื่อที่จะให้มันดูละมุนมากขึ้นนะคะ โดยปุ่มด้านล่างนะคะ ปรับให้มันโอเคมากขึ้นนะคะ โอเคแล้วเราก็กดเซฟด้านบนเลยค่ะ ยังไงยาก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ